สวัสดีครับครับวันนี้ผมจะลองพามาดูวิธีการเลี้ยงตัวไส้เดือนเพื่อขยายตัวในอีกแบบหนึ่งที่ผมได้ลองทำ ดูนะครับ เพราะว่าทางฟาร์มผมเนี่ยมีการขายตัวไส้เดือนด้วยไอ้กระมังที่จะจับตัวไส้เดือนขายเนี่ยก็เป็นกระมังที่กินหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วกระมังนั้นพอเราจับตัวไส้เดือนไปขายเนี่ยมันก็เหลือตัวไส้เดือนแค่ไม่เยอะเหลือแค่นิดเดียวครับที่เราจับไม่เกลี้ยงจับไม่หมดนะครับ พอกระมังนั้นเนี่ยเราเอากระมังนั้นไปล่อน เนี่ยปรากฏว่ากระมังพวกนั้นอ่ะพอตัวไส้เดือนมันน้อยเนี่ยรู้สึกว่าเศษฟางที่เหลืออยู่ ที่แยกออกมาเนี่ยมันจะเยอะครับแต่ในเศษฟางนั้นอ่ะ มันก็จะมีตัวใหญ่ปนอยู่บ้างที่เราไม่ได้จับไปแล้วครับแล้วก็จะมีตัวเล็กๆเยอะแล้วก็ไข่เยอะมากครับผมครับแล้วทีนี้ ถ้าเกิดใครมีสวนมีต้นไม้เยอะเนี่ยสามารถเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับแต่ว่าบางทีทางผมนี้พื้นที่ไม่เยอะต้นไม้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแล้วก็ในนั้นก็ยังมีตัวเล็กแล้วไข่เยอะ ผมก็เลยลองเอามาขยายนะครับโดยการเอาไอ้เศษฟางพวกนั้นอ่ะที่เป็นเศษฟางที่ตัวใหญ่ไม่มีตัวใหญ่เราเอาแยกไปละเอามารวมกันตัวใหญ่มันจะไปอยู่รวมกันใช่ไหมฮะเราก็จะแยกตัวใหญ่ไปเลี้ยงละแล้วทีนี้มันจะมีตัวใหญ่ที่เหลือหลงเหลืออยู่บ้างแล้วก็จะมีพวกเศษฟางมีตัวเล็กๆแล้วก็ไข่ที่เราไม่สามารถแยกได้เนี่ยผมก็จะไปใส่ในกระมังไว้ใส่กระมังไว้ไม่เต็มเราสักครึ่งกระมังครับแล้วก็เติม bedding เข้าไปข้างบนแล้วก็เลี้ยง แบบให้มันชื้นๆหน่อยพออากาศไอมันมีความชื้นมากมีความค่อนข้างมีความชื้นแล้วก็ คือ ชื้นๆนะครับมันจะชื้นกว่ากระมังที่เราเลี้ยงเอามูลปกติครับไข่กับตัวอ่อนมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองพาไปดูครับในกระมังที่ผมทำไว้นะครับ ลองไปดูกันครับครับก่อนอื่นผมจะพามาดูกระมังที่เป็นเศษฟางก่อนเพราะว่าอันเนี้ย ผมได้ เอาตัวใหญ่ๆไปเลี้ยงแล้วทีนี้มันเป็นเหลือเศษฟางพวกเนี้ยนี่ครับมันก็จะมีตัวเล็กปนอยู่บ้างอันนี้ยังมีตัวใหญ่อยู่บ้างนะครับเศษฟางพวกเนี้ยในเนี้ยปริมาณตัวใหญ่มันน้อยจะจับแยกมันก็จะเสียเวลานะครับก็จะมีตัวเล็กๆนี้แล้วก็มีไข่มีอะไรของมันอยู่ครับ ในกระมังที่เอาไปเลี้ยงใหม่เนี่ยผมก็อาจจะกำพวกเนี้ยไปใส่ ในกระมังที่เลี้ยงสักกำหนึ่งครับแต่ไม่ได้ใส่เยอะผมเคยใส่เยอะครับเมื่อก่อนเอาพวกนี้ไปโปะ เอาไปเฉลี่ยในกระมังที่เอาไปเลี้ยงใหม่เนี่ยปรากฏว่าไอเศษฟางพวกนี้มันก็จะไปสะสมในกระมังใหม่นะครับก็มันก็จะวนอยู่อย่างนั้นมันก็จะทำให้มีฟางเยอะทีนี้ผมก็เลย เอาเศษฟางเนี่ยใส่ไปแค่นิดเดียวเพื่อปิด มันก็มีติดตัวติดอะไรไปใส่ไปในกระมังที่เลี้ยงใหม่เนี่ยไม่เยอะเสร็จแล้วไอ้เศษฟางที่เหลือพวกเนี้ยที่มีตัวไม่เยอะเนี่ยที่มีไข่มีอะไรเยอะแล้วเราแยกตัวยากเนี่ยผมก็จะเอามา ใส่ในกระมังเงี้ยครับ ใส่รวมๆกันเนี่ยครับแล้วก็เอา bedding โปะข้างบนบางๆไม่หนามาก เพื่อให้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเพื่อให้มันมีอาหารและเพื่อได้มันตัวใหญ่ได้ขยายตัวขึ้นมาเพื่อจับตัวใหญ่ไปเลี้ยงใหม่ตัวเล็กๆก็ได้โตขึ้นมานะครับเดี๋ยวพาไปดูในกระมังที่ทำไว้แล้วนะครับ นี่ครับผมทำไว้ หลายกระมังอยู่ครับ ผมแยกไว้ตรงนู้นนี่ก็เป็น2กระมังแล้วผมจะเอานี่ปิดไว้ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวผมพายกไปดูในที่สว่างนี่ครับนี่เป็นกระมังที่ผมเอาเศษฟางไว้ข้างใต้นะครับแล้วก็เอา bedding ไว้ข้างบนครับ จะสังเกตว่าจะไข่จะเยอะมากครับลองดูครับนี่เห็นไหมเห็นไข่ไส้เดือนไหมครับเยอะมากเลย เนี่ยพาไปดูใกล้ๆเนี่ยครับเห็นไหมไข่มันเยอะมากครับเนี่ยไข่เยอะมากเลยครับ ไข่เยอะมากนี่ผมจะรดน้ำให้ความชื้นมาหน่อยนะครับอันนี้มันก็เริ่มดูในภาพมันเหมือนจะดูแห้งๆแต่มันไม่ได้แห้งนะฮะเนี่ยมันจะแน่น ข้างล่างมันจะแน่นชื้นเนี่ยครับมีความชื้นเดี๋ยวผมจะลองควักออกมาให้ดูนะครับว่าข้างใน จาก ตัวเล็กๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับลองดูครับนี่ก็อีกกระมังนึงครับ นี่จะมีตัวใหญ่เยอะมากเลยตัว นี่ครับ กระมังนี้ตัวเยอะครับ นี่ครับจะสังเกตได้ว่าเริ่มมีตัวใหญ่ขึ้นมา เยอะ ครับถ้าเราเลี้ยงชื้นๆเนี่ย นอกจากว่าไข่มันจะฟักตัวได้ดีแล้วเนี่ย ไอ ตัวพวกตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะอ้วนท้วนแล้วก็มันจะสีสวยด้วยครับมันค่อนข้างจะสมบูรณ์เวลาเราเลี้ยงชื้นๆแต่ถ้าเลี้ยงชื้นมากเวลาเก็บปุ๋ยแล้วเก็บไม่ได้เพราะงั้นเราอาจจะต้อง แยกเลี้ยงกันเนี่ยครับ เนี่ยไอ้พวกนี้เราก็จะเอามา ขยายต่อ ครับเอาตัวใหญ่ไปเลี้ยงแล้วเอาตัวเล็กเนี่ยให้มันโต นี่ เนี่ยครับจากเศษฟางคล้ายๆเมื่อกี้แหละครับแล้วเอาเติม bedding เข้าไป ครับ เริ่มมีตัวขึ้นมาเยอะ นี่นะนี่ครับนี่ไง นี่เพียบเลยครับตัวใหญ่ นี่เป็นไง โอ้นี่ไงแล้วเราสามารถเอาพวกนี้ กำไปปล่อยในกระมังที่เราเลี้ยงก็ได้ครับครับแล้วทีนี้ผมก็จะเอามาขยายต่อครับพอดี ในกระมังพวกนั้นอ่ะอาหารมันก็หมดแล้วครับ แต่ความชื้นมันก็ได้อยู่แล้วก็พอดีผม เอาปลาไปให้คนอื่นละทีนี้ผมจะเอาบ่อเนี้ยเป็นที่ขยายตัวไส้เดือนเลยครับเพราะว่าบางทีผมมีจับขาย ขีด2ขีดด้วยเพื่อคนตกปลาจะได้ไม่ไปกวน ในกระมังที่เราจะจับใช้ปุ๋ยนะครับเราก็จะเอาเนี่ยเป็นที่ขยายตัวเล็กแล้วก็ จะจับ ตัวใหญ่ๆไว้สำหรับพวกนักตกปลาด้วยนะครับโอเคครับงั้นผมก็จะเอาไอ้พวกนี้แหละเนี่ยแหละแล้วก็เศษฟางที่ได้จากการร่อนเนี่ย ที่มีไข่และตัวเล็กเนี่ยก็จะใส่ไปในนี้แล้วเติมอาหารไปนะครับครับในนี้จะเลี้ยงให้มันแฉะๆหน่อยเพื่อจะให้ตัวได้โตแล้วก็ตัวเล็กไข่ได้ฟักและตัวเล็กก็ได้ขยายได้โตขึ้นมานะครับโอเคครับ ผมจะเทใส่ในนี้เลย นี่ครับสังเกตดูว่าจะมีตัวเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราก็จะได้ให้มันโตขึ้นมาครับ โอเคครับผมก็ได้เอา ตัวเล็กๆในกระมังนั้นใส่ใน กระบะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะเอา bedding โปะไว้ข้างบนแต่ผมจะเลี้ยงไม่หนามากครับเลี้ยงบางๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูผลกันครับ อันนี้เป็น bedding เติมอาหารให้เขาหน่อย โอเคแค่นี้พอครับผมว่าจะเลี้ยงบางๆไม่หนามากถ้าเกิดว่าเป็นมูลข้างบนเนี่ยเราก็อาจจะปาดไปร่อนหรือปาดไปใช้ได้ครับ แล้วก็ค่อยแยกตัวใหญ่ไปเลี้ยงตัวเล็กก็ปล่อยให้มันโตไปครับ โอเคจะสังเกตว่าไอ้กระบะนี้ผมจะเอียงไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นอ่างปลาเก่าแล้วก็มันจะมีรูระบายน้ำอยู่เพื่อให้น้ำไม่ขังนะครับน้ำได้ไหลออก แล้วก็รดน้ำไม่ชุ่มได้เลย ครับเสร็จแล้วผมอาจจะหาอะไรมาปิด คุมแสงนิดนึงครับ แล้วก็กันฝนสาดด้วยครับตรงนี้ โอเคเป็นอันเรียบร้อยครับ ครับ พอดีวันนั้น ผมแยกไว้ประมาณ 4-5 กะละมังถ้าใส่ในไอ้ กระบะนี้ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะหนาเกินไปครับพอดีถ้าหนาไปเนี่ยผมว่ามันเลี้ยงยากครับคือถ้าเราเลี้ยงบางๆเนี่ย อากาศดีๆความชื้นได้เนี่ยเขาค่อนข้างจะกินดีครับกินดีแล้วก็ การเจริญเติบโตดีครับ ทีนี้กะละมังพวกนี้ที่มันเหลือเนี่ย ผมก็จะลองมา ควักดูครับผมอาจจะแบ่งครึ่งต่อก็ได้แบ่งครึ่งแล้วก็เอาไปใส่กระมังอื่นแล้วก็เอา bedding ทับไว้เพื่อเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆครับเพราะว่าในเนี้ยอาหารมันหมดแล้วล่ะ เนี่ยครับมันจะแน่นเป็นเลนเลยครับพวกนี้ แต่เอาไปใส่ต้นไม้ได้นะครับแต่ไม่สามารถร่อนขายได้เนี่ยจะสังเกตดูได้ว่าเนี่ยตัวเล็กๆมันจะเริ่มมีละมันจะเกาะกลุ่มกันอย่างเงี้ย เนี่ยครับเนี่ยตัวเล็กๆเยอะ นะควักออกมาก่อนนี่ เยอะมาก นี่มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ผมก็ว่าน่าจะมีทั้งตัวเล็กก็เยอะตัวใหญ่ก็เยอะเอ้ยตัวใหญ่อาจจะไม่เยอะตัวเล็กก็เยอะ ทีนี้ไข่ก็เยอะผมก็จะเอาเนี่ยแบ่งเป็น2กระมังเลยแล้วเติม bedding ไป ครับ นี่ครับลองดูครับเห็นไหมสังเกตดูว่ามันจะมี ตัวเล็กๆอยู่ในนี้เยอะแยะเลยครับเห็นไหมครับ โอเคแล้วผมจะเอากระมังเนี่ยไปแบ่งเป็น2กระมังแล้วก็เติม bedding ไปใหม่เพื่อ เลี้ยงให้ตัวเล็กโตขึ้นมาใหม่ครับผม โอเคแบ่งประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเติม bedding ข้างบนใหม่แล้วก็รดน้ำครับเลี้ยงให้ชื้นๆไว้แบบนี้ ครับลองสังเกตดูครับเห็นไหมครับ จะมีตัวเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยครับโอเคเราจะเอาตัวเล็กๆเนี่ยไปขยายให้เป็นตัวใหญ่นะครับโอเค เป็นอันเรียบร้อยครับ การขยาย ในกระมังที่ เมื่อกี้ เอากระมังนั้นมาแบ่งครึ่งอีกทีแล้วเติม bedding เข้าไปข้างบนนะครับแล้วก็เอาไอ้กระจาดนี้มาปิดไว้ควบคุมความชื้นแล้วก็รดน้ำให้มีความชื้น อันนี้จะเลี้ยงให้มันชื้นนิดนึงสังเกตได้ว่า เมื่อก่อนที่เป็นฟางแห้งๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นอาจจะเห็นตัวใหญ่บ้างแต่ตัวเล็กอาจจะเห็นไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไอ้ไข่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยเยอะแต่ว่าพอมาเลี้ยงแล้วเนี่ยสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ข้างหน้าเนี่ยจะมีไข่ของมันเยอะมากแล้วก็ควักออกมาเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยจะเยอะเยอะมากที่เห็นนะครับแล้วก็มาขยายต่อนะครับอันนี้เราเลี้ยงให้มันชื้นนิดนึงเราอาจจะเก็บปุ๋ยไม่ได้แต่ถ้าจะเอาปุ๋ยไปใช้เราก็อาจจะหยิบแล้วก็ไปใส่ต้นไม้เราได้เลยแต่ร่อนขายนี่คงจะ ร่อนยากครับร่อนไม่ได้ ทำไมไม่เอาใส่ในนั้นทั้งหมดเพราะว่า อันนี้ผมไม่อยากเลี้ยงให้มันหนาเลี้ยงถ้าเกิดเราเลี้ยงหนาเนี่ย มันค่อนข้างจะจัดการยากครับถ้าเลี้ยงบางๆเนี่ยมันค่อนข้างจะกินดีอากาศมันโฟลว์อากาศดีความชื้นได้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะกินเร็วแล้วก็ ตัวโตขยายเร็วนะครับ โอเคครับนี่ก็คือเป็นการลองเลี้ยงเพื่อขยายแล้วในเนี้ยเราสามารถเติมอาหารได้ถ้าเรามีนะครับสมมติว่าเราไปได้กากถั่วเหลืองมา มีเศษผักผลไม้เราก็สามารถเติมลงไปในนี้ได้เพราะว่าในนี้เราไม่ได้เน้นทำปุ๋ยอยู่แล้วคือไม่ได้เน้นทำปุ๋ยขายมันเป็นปุ๋ยอยู่แล้วครับก็สามารถไปใส่ต้นไม้บ้านเราได้แต่ว่าเวลาเก็บขายไวร่อนเนี่ยมันเก็บยากเพราะมันชื้นครับเราจะเน้นทำตัวครับผมเพราะตอนนี้ตัวในฟาร์มนี้ขายไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะมาขยายขึ้นมาใหม่ครับเพื่อให้มีขึ้นมาทำจำหน่ายต่อครับผม ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับมาลองขยายตัว เพื่อให้มีขยายตัวเพื่อขายแล้วก็ไอตัวในเนี้ยเราก็ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่หรือตัวมันเริ่มเยอะเนี่ยเราก็สามารถจับตัวใหญ่ขายได้ในกรณีที่แบบบางทีมีคนซื้อมาซื้อใน ไม่เยอะครับจำนวนเป็นขีดอะไรเงี้ยนักตกปลาเงี้ยผมก็ขายนะผมก็ขายจับเป็นขีดถ้าเกิดเราไปกวนในกระมังเนี่ยบางทีมัน ไอมูลเราอาจจะเสียไปด้วยครับบางทีนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้รอบเก็บนะครับโอเคเราก็จะไม่ต้องไปกวนในกระมังเราก็จะเอาตัวจากนี้ซึ่งได้ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ ปุ๋ยเราก็ไม่เสียด้วยครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเก็บจับขายเนี่ย ผมจะจับจากกระมังที่กินหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียปุ๋ยด้วยครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับแล้วเรามาลองติดตามดูผลกันนะครับว่าใน อ่างปลานั้นจะเป็นยังไงครับมีปริมาณตัวที่ เยอะขึ้นแค่ไหนหรือว่าตัวโตแค่ไหนหรือว่าให้ผลเป็นยังไงนะครับแล้วในนี้จากการที่ใส่ขยายกระมังเดียวจากกระมังหนึ่งก็ขยายเป็น2กระมังแล้วครับตอนนี้ก็แตกออกมาอีกครับผมก็มาลองดูครับว่าในนี้จะเป็นยังไงครับตัวเล็กจะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ได้ตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากครับผมเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับ